อ่ะแล้วก็มาอีก clan อีกสอง clan ที่เหลือ
ก็นั่นแหละก็ก็เกริ่นนิดหน่อยก็ได้
เป็น clan เป็น clan สีแดงฮะ
อ่าธงแดงแล้วตอนคลิปนี้
อ่าครับคลิปนี้เป็นธงแดงครับผม
อ่าเลย อ่ะก็มี clan ของนุบะเนาะกับทาจิ
ทาจิคาเซ
ใช่แล้ว
โอเคอ่ะเราไปเริ่มกันที่นุบะธรรมะกันก่อนเลยครับกับตัวแรกเลยครับคุณโดมขี้เกียจอ่านแล้ว
โอเค Sword Sense of Invisibility
อืม
ไดโฮซาน
นี่เมื่อกี้มึงอ่านว่าอะไร
อ่ะ
เมื่อกี้มึงอ่านว่าอะไร
กูกูกูยังไม่ได้กูยังไม่เห็นชื่อเลยกูโยนอะไรเนี่ย
อ่ะมันยาวเกินใช่ไหม
เออ
แค่เห็นบิลลี่เนี่ยก็ไปละ
อ่ะ
โอเคใบแรกเนาะ
อืม
auto ครับ vanguard เมื่อนี้โจมตี van counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบครับนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือเจ้าของจนจบการต่อสู้นั้น unit นี้บวก power ห้าพันแล้วก็บวกหนึ่งได้
อืม
และถ้า vanguard ของคู่แข่งเนี่ยเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะและคู่แข่งมีการ์ด rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่า unit นี้บวก power หนึ่งหมื่นแล้วก็บวกอีกหนึ่งคีย์ด้วย
อืม
ก็จะเป็นบวกหมื่นห้าบวกคีย์บวกได้
อืม
บวกขี้โอ้โหก็ก็เก่งอยู่เป็นแบรนด์ที่เก่งเลย
ครับ skill ที่สองครับ
อ่าแล้ว skill ที่สองครับผม auto vanguard เมื่อ normal unit ของคู่แข่งลงสนามบนช่อง rear ใน turn ของคู่แข่ง ถ้าคู่แข่งมีการ์ดมือสี่ใบหรือมากกว่า คู่แข่งเลือกการ์ดมือตัวเองหนึ่งใบทิ้งการ์ดไปนั้นเลย
อืมโอ้ตัวนี้เหมือนจะมาเล่นกับสายตัดมือเนาะ
ไปตัดมือเขาอีก
อืม
เป็นตัวปิดได้ด้วยอ่า
เล่นเล่นสายมันเองเกม
อันนี้ใช้ได้หลายรอบเลยนะ skill ล่าง
ใช่
ใช่
ถ้าสมมติแม่ง
คือคือมึงไม่ควรมีมือมากกว่าสี่ใบ
มือกูทิ้งเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่ไม่งั้นไม่ทิ้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แต่แต่ก็มีแหละกูมีเจ็ดใบอ่ะมึงกูกูไม่คอก็ได้อ่ะ
อืม ครับผม
กู
ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่นะเว็บน้อยนะ
แล้วแต่นะแล้วแต่จังหวะแล้วกันนะ
อ่ะ ใบต่อไปเลยครับคุณหนุ่ม
โอเคต้องช้าๆหน่อยชื่อแม่งยาว Master Swordman Successive Victory โฮซานอันนั้นไดโฮซานนี่โฮซาน
อืม อืมน่าจะเป็น
จะเป็นร่างร่างที่สองเออ
ร่างหนุ่ม ยังหนุ่มอยู่อันนั้นแก่
อืม
auto ครับผม vanguard rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี van เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบครับนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือฮะถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสองหรือสูงกว่า unit นี้บวก power หนึ่งหมื่นจะจบการต่อสู้ครับความสามารถนี้บังคับทำด้วย
ต้องต้องอ่าถ้าถ้าอีกฝั่งเป็นเกียร์สองก็บังคับบวกหมื่น
แล้วก็ auto ครับผมเมื่อนี้ถูก ride ทับโดยเกรดสามนะถ้าคู่แข่งมีการ์ด rear guard สามใบหรือมากกว่าเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบนั้นบวกหนึ่งคีบวกหนึ่ง drive จบ turn
เดี๋ยวเราผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเล่นเล่นกับเล่นกับตะลุงเมื่อกี้เลย
เออ
คือตะลุงเมื่อกี้จะมีสี่ได้บวกสองบวกสองอ่าสองคลิแล้วก็บวกอีกหมื่นห้า
อืม
โอ้แม่งโหยแข็งจริงด้วย
นี่มันไร้ลายเลยนี่หว่า
ไม่ไม่ต้องเล่นสายนั้นก็ได้นะเป็นเล่นกับสายอื่นที่แบบเน้นบวกมากกว่า
เออเพราะมันบวกได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่ไงจาเมียวคองโกไง
เออ
เออมึงเจอ
ไป จากตีเบาๆเพิ่มคีเพิ่มได้
ใช่มึงเจอของคนดำเขาให้เป็นไงล่ะมึง
กดดัน
เป็นไงล่ะเจอคองโกเข้าไป
ไป ไปกัดมือเขาอีกมึงอย่านี่นะอย่าถือเยอะกว่านี้นะแม่มึง่
เออ ใช
นะ
ไอ้เหี้ยแค่โดนตัดมือเหลือสี่ใบนี่ก็อันนี้แล้วนะ
เออว่ะคอมโบคองโกจริงๆอันนี้
อ่ะ คอมโบของของคนดำ
ไป
โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยครับ
เย้
ไป
อัน
ร่างหนึ่งเขา
อันนี้ร่างวัยรุ่นวัยรุ่นเมื่อกี้วัยหนุ่ม
อ่า
แล้วก็โอเค โอ้ย
Martial Artist of Resurrection โฮซาน
อืม
โอเค
อืมโฮซาน
โฮซายคนเดิมเนาะ
ใช่
เพิ่มเติมคือเป็นเกรดหนึ่ง
ใช่คือยังหนุ่มอยู่
ยังยัง อ่า
โอเค auto ครับวันนี้ลงสนามบนช่อง
ยังเป็น วัยรุ่น
van ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุด เลือกการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่มีคำว่าโฮซาน
อืม
ในชื่อจากนั้นไม่เกินหนึ่งใบครับแสดงและนำขึ้นมือสลับก่อนแล้วก็ auto เมื่อจบการต่อสู้ที่นี้โจมตีหรือ
อืม
boost นะ เลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบ นำ unit นั้นกลับขึ้นมือเจ้าของความสามารถนี้บังคับครับ
อ๋อ
บังคับให้มือเขาเยอะ
อืม
แล้วเขาก็ต้องเวลาลงมาเขาทิ้งมืออีก
บังคับขึ้นมือแต่แต่ไม่บังคับทิ้ง
อืมบังคับขึ้นมือแต่ถ้าไม่มีก็
ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไร
แต่มันจะไปหนักไอ้พวกเป็นโทเค็นอ่ะแบบยกโทเค็นขึ้นมือ
อ๋อใช่ใช่ใช่มือเขาไม่เพิ่มเนาะ ผมว่าอันนี้เป็นเป็นสายของเขาเองแล้วล่ะนะแล้วก็เอาจาเมียวมาเพิ่ม
อืม
อืมจาเมียวนี่เขาไปไปได้กับทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไปทุกทุกปีทุกเด็ก
ที่เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หน้าตาคุณคุณว่ะ
เพราะว่าหา search เกรดสามกับบวกห้าพันเฉย
อ๋อ
สเตลบี
ไอไอไอตัวนี้เป็นเป็นตัวทิ้งสไตล์ของภาคจีใช่ไหม
คาทาริกิ
ใช่
อืม
คาทาริคิซุเนะ
ครับ
ไปกันที่ตัวต่อไปครับโอ้ตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้อ่านชื่อให้แล้วกัน
อันนี้ Stealth Rogue of Invasion รูอิ
อืมรูบี
ใครที่กำลังหาแล้วหาไม่ได้นะไอ้พวก
อืม
promo ทั้งหลายเนี่ยมาตามชุดนี้เลย
ตัวนี้ตัวนี้เป็น promo นะฮะ
อืม auto
โอ้
เวนี้ถูกไรทับครับผม soul blast หนึ่ง ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสองหรือสูงกว่าคู่แข่งเลือกการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบครับทิ้งการ์ดไปนั้นถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าคุณจั่วหนึ่ง
อืม
แล้วก็ auto เมื่อนี้ลงสนามบนช่อง rear guard soul blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบครับทิ้งการ์ดไปนั้นและถ้าคู่แข่งมีบนมือห้าใบหรือต่ำกว่าคู่แข่งจั่วหนึ่ง
ตัวนี้เก่งเลย
โอ้ เก่งเก่งเก่งเป็นตัวที่เพิ่มมือเราด้วย
แต่เปลืองเขาต้องไอ soul blast อย่างนั้นเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่ แต่ตอนนี้จะเก่งเมื่อเริ่มก่อนเนาะมันจะได้ลงมันจะได้โดนไลท์ครับก่อนตอนที่อีกฝั่งยังเป็นเกรดหนึ่งอยู่ ครับผม อ่าตัวต่อไปครับผม
นะครับ ไปต่อไป
Stealth Dragon Unchained Brand
ใบนี้ก็เคยมาแล้ว
อืมที่เอ้ยตัวจะที่
Active อ่า Active rear guard ครับผมนะครับก็ turn rest unit นี้ครับคู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบในแถวแนวตั้งกับ unit นี้ครับหนึ่งใบนำอย่างนั้นกลับขึ้นมือครับผมถ้านำกลับขึ้นมือ stand unit นี้และ unit นี้ได้รับ power สามพันหนึ่ง turn
ไป combo กับสายนี้แหละ
อืม
สายยกเขาขึ้นมือให้เขาลำบากใจเล่น
อืม
อืมใช่ไหม
ใบสุดท้ายก็จะเป็น heal trigger ครับผมเกรดสาม
ครับผม
ชูราสเตลดากอน มูเมียวคองโก
เฮ้ย
เฮ้ยของคนดำอีกแล้ว
อันนี้ต้องเรียกกับจาเมียว
เนี่ย คองโกมาสองใบแล้ว
โอ้สองแท่งเลยไอ้เหี้ยเขาจะหาว่ากูเลสิตปะเนี่ยขอโทษ อ่าก็เหมือนเดิมครับผมบวกหมื่น
ครับ
ลบคิแล้วก็
ครับ
อ่าค่าแดมเป็นศูนย์แปะแดม
ใช่เพราะว่าคุณคิวเขาใส่แปลไทยไว้อยู่แล้ว ต้องอ่านนะ
ครับใบต่อไปครับผมโอ้มาที่
ครับ แผนต่อไป
เป็นแคลน
ทาจิคาเสะแล้วอันนี้ผมก็อ่านเลย
ครับได้เลย อย่าโยนมานะอย่าโยนมานะ
ใบแรก ฮะ โยนแน่ถ้าตัวท่ายากมึงโยนแน่ <laughs> อ่ะมาที่ตัวแรกครับผมเกรดสามอันนี้เป็นพระเอกของตัวทาจิเลย
อืม
Ancient Dragon Spino Driver
Ancient Dragon ว่ะ
อืม
มังกรบรรพกาลใช่ไหม
เอ๊ะ
ใช่มังกรมาประกาศ
มังกรเอเชียเนี่ยอืม เอเชียดราก้อน
Ancient
อ๋อ
อ่ะมี skill อะไรครับคุณคิว
นะ auto เมื่อนี้นี้บนช่อง vanguard โจมตีหรือถูก ride ทับนะครับ counter blast หนึ่ง
อืม
retire rear guard ของคุณสองใบ ได้รับ gift เพิ่มอีกหนึ่งฮะจั่วการ์ดอีกหนึ่ง
โอ้โห
เลือกการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบเขาการ์ดนั้นลงช่อง rear guard เลือกดอเลือก unit ของคุณสองใบ unit เหล่านั้นบวกอีกห้าพัน
โอ้โห
เยอะเหลือเกินนี่ให้มาเยอะเลย
ครับแค่ตีนะหรือโดนไรครับ
เออมันเกิดหลายอย่างเหลือเกิน
หรือเหรออ๋อก็คือถ้า
อ่า
ride ride เป็นตัวเองก็จะใช้ความสามารถนี้ไม่ได้แล้วตอนตี
ได้
หรือนะอ๋อหรือหรือนึกว่าแล้ว
มันไม่ใช่ไอ้ยุกิ
อืมมันเกิดแล้วหมดแล้วแหละ
อ๋อ มันเกิดทั้งหมดก็คือ
อืม
ก็คือจะมีนี่อ่าจะได้ gift อ่ะสองสองที
อืม
แล้วก็จะได้จั่วการ์ดสองใบด้วย
อ่า
ถ้าเป็นเล่นฟอร์สองก็จั่วสี่ใบไม่
อืม
ก็คุมคอร์สดีๆว่าเราจะใช้จังหวะไหน
ธรรมดา ใช่ ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นเลียเป็นเลีย
เป็นเกตนั่นแหละสมมติ
อ๋อนำการ์ดหนึ่งใบอ๋อโอเคเมื่อเช็คพบ trigger เนาะแล้วก็เอาหนึ่งใบเอาติด
อ่าตีเกต
gauge ให้ ไอ้ rear guard เรา
อืม อ่าบนสุดกองการ์ดด้วยนะอันนี้อันนี้จะเปลืองเปลืองกองหน่อย
อืม
อืม
อ่ะ
แต่เก่งครับตัวนี้เก่ง
ไปต่อไปครับผม
ใบต่อไปครับผม Ancient Dragon Dino Crown
Auto vanguard rear guard เมื่อ unit โจมตี soul blast หนึ่ง retire rear guard ของคุณหนึ่งใบ จนจบการต่อสู้นั้น unit นี้บวก power หนึ่งหมื่นและ power บวกห้าพันตามเกรดสามฮูดของ unit นี้ครับ
อืม
แล้วก็ auto rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn ครับ เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit นำการ์ดหนึ่งใบเอามาคว่ำเป็นเกรดสามอาวุธให้ unit นั้น
Trigger อ่าอันอันนี้อันนี้น่าจะเป็น skill ที่เหมือนกันแล้วก็คือเจอ trig
อ่า
อ่าเอาชาร์จ gauge หนึ่งหนึ่ง gauge ตัวนี้ที่จริงเล่นเล่นเล่นได้กับหลายหลาย combo นะไม่ต้องไปเล่นกับตัวมังกรบรรพกาลก็ได้
จะเล่นกับสายอ่ะเจอ front แล้วเป็นคีย์ก็ได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่ไอตัว อ่าไกอาเนาะกาเอ็ม
ไม่ค่อยเหมือนมังกร
เอาเลยครับอ่ะไปต่อไปครับผม
อ่า
โยนโยนโยน
Ancient Dragon ไง
เอเชียนะก็กูรู้แต่ข้างหลังกูโยนกูโยนเลย
Ancient Dragon อีกัวโนกอบ
อ่าอีกัวโนกอกนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะอ่าน skill เลยครับคุณเกียว
มันคือตัวแย้ครับแย้ใส่เกาะเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่ที่เนี่ย
ไอตัวที่มันพ่นน้ำลายอ่ะนะครับ
อ๋อไออะไรวะ
แต่แขนมันงอกมายังไงวะ
ดีโลอ่ะดีโลอ่ะดีโลดีโล
ผมก็ไม่รู้อ่ะนะอยู่ที่คนอาร์ตีนั่นแหละ
อ่ะ อ่าน skill ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปไกล
อ่ะ auto ถ้าการ์ดใบนี้มีเกรดสามอาวุธอยู่นะครับผม cost ของความสามารถนี้จะลดลงหนึ่ง counter blast ครับผม
อืม
เมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดครับ counter blast หนึ่ง Call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ในสภาพ rest ครับผม เกรดสัมภวุฒิที่ unit นี้จะถูกส่งลงช่อง drop
ก็คืออ่าตายแล้วไส้หลุด แต่ว่าตัวเองยังกลับมาได้
อ่า
อ่า
แล้วก็ auto
เหมือนเดิม ครับ
rear guard ถึงเข้าเธอครับผม
เจอ trig charge gauge
ใช่เจอที่ชาร์จเกต
ตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัวเอามาให้โด retire ได้เล่นมากกว่าใช่
คุณนึกว่าแม่งจะเหมือนลูอาร์ตแบบ counter blast สามอะไรเงี้ยไม่ใช่รถ counter blast หนึ่งเอง
อืม ก็ดีนะเพราะถ้ามันโดนถ้าถ้ามันตายรัวๆไง มันต้องมันต้องมาเป็นอ่าค่า cost retire unit อยู่แล้ว
อืม
มันติดเกรดแค่ใบเดียวอยู่แล้ว
อ่า
อืม
ใช่ มันก็ติดเกรดหนึ่งแล้วมันก็โดน retire รัว
เพราะว่าเพราะไอตัวพวกนี้มันติดเทคด้านล่างหมดเลย ถ้าเกิด van มันได้เช็คครบ
ใช่
trigger มันก็เอามาใส่ตัวระบายตัวระบายเสียบตัวเองก็ได้
มันก็มันก็เสียบตูด ใช่ อ่ะใบต่อไปครับผม Prime Bird
พิซึม
อ่ะพี่พี่ซึ่ง
ติดซึม
อืม
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์ไม่น่าอ่านเลย อ่ะ อ่าน skill เลยครับผม
ตัวหาเกียรติสามบวกห้าพัน
ตัวหาเกสาม
อ่า
บวกห้าพันตาม
ถ้ามีการ์ดใหม่ถูกนำเข้าเกรดทำให้อยู่ในนี้ อ๋อ ก็คือโดนชาร์จเกรดแล้วได้ห้าพันโอเค ที่จริงอ่านก็ดีนะ กูก็ลืม skill ใบต่อไปครับผม
Regiment Dragon Regiodon
ใบนี้ก็ออกมาแล้วเหมือนกันครับ
อืมจำไม่ได้
จากปีที่สิบนะฮะ ใบนี้
อันอันนี้เราอ่านแล้วใช่ไหม
เคยอ่านแล้ว
แต่ skill ให้เขาแล้วกันเพราะว่า
อืมกูจำไม่ได้ ครับผม
ลาแล้วมันเยอะเกิน
ก็ ก็แช่แชร์ทาไว้อ่านนี้แล้วกัน
อืม ใช่
เพราะว่ามันการ์ดถ้าการ์ดเก่าเราไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่มันมันมันจะ
เพราะคนที่เขาเล่นสายนี้เขาก็จะรู้เยอะเนาะแต่ว่าผู้เล่นใหม่ก็สามารถ
อืม
stop แล้วอ่านเอฟเฟกต์ได้
อ๋อ
แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจพวกเราไปว่าคุณไม่ได้ติดตามช่องเราแต่แรก
ใช่เราจะน้อยน้อยมาก
อืม
เราจะน้อยใจมาก
ติดตามด้วยนะ
ครับ
กลับไปย้อนดูคลิปเก่าได้
ใช่ครับ โอเคไปต่อไปเลยครับคุณโอมคุณโอมจะอ่านไหม
ก็มีหลายภาค อ่า Full Speed Dragon Blue Spin ครับ
อ่าตัวนี้น่าจะออกมาแล้วหรือเปล่า
ครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อืม อันนี้
ไดโนเสาร์สีฟ้าวิ่งเร็ว
อันนี้ อันนี้น่าจะอะไรนะ น่าจะเป็น combo เดียวกับ Angry Bird
อืม
อ่า คุณคุณน่ะ
ไม่ใช่ Angry Bird หรอก
Ankle Blader นั่นแหละ
แต่เป็นในนั่นอ่ะ
อืม
แต่เป็นไอไซเทอร์ท็อปอ่ะ
อ๋อไอไกอาเอ็มเพอเรอร์
อืม
อ่า
อ่า อ่ะ แล้วก็ไปที่
ใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายที่เป็น Heal Trigger
ครับผม
Indomitable Dragon ก็เลยเทน่าไซท็อป
เป็นไทรเซราท็อป
เฮ้ยผมชอบ art มันว่ะมันเท่เดียวไดโนเสาร์
ใช่ไหมไดโนเสาร์
นี่นะ แต่ถามว่าเราจะเล่นไหม
ไม่ได้เล่นกูก็ไม่ไอคนเล่นก็ไม่เล่นแล้วด้วย
ไม่เล่น แต่แต่ก็ต้องซื้อมาไงเพราะว่ามี
ใช่
clan ที่เราเล่น
เออ เราก็ขอขายอยู่ดีเป็นธรรมดา
อื ม
ครับ
อ่ะ
สองบล็อกแหละอะมันต้องมีออกเป็นบี
ใช่
ที สองอันเป็นชุดเสริม
อืม
อ่ะก็ครบแล้วสำหรับแคนสีแดงธงแดง
สองอัน
ครับผมมาสีแดงคุณคิดว่าอันไหน
สรุปสิ
อันไหนน่าสนใจ
สำหรับผมเอาผมนะต่อให้ผมเลิกเล่นไปแล้ว
อืม
ผมก็ยังคิดว่าตัว Spino Driver ยังเก่งอยู่
อืม
ครับผม รวมถึงตัวที่เป็นตัว reverse ด้วยที่กำลังจะมาในนู้น นชาติหน้าไปไปอะไรอย่างนี้
ก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแหละเดี๋ยวก็มาแล้ว
ใช
มัน่ไปซับตัวที่แบบมีเกรดเนาะ
อืมใช่
พอพอมีเกรดแล้วมันมี skill เก่งขึ้นเหมือนที่สนามเคยเล่น
ใช่แล้วก็ไอ้นี้ด้วยมันมี skill ที่อ่าอ่าไอไอตัวมังกรมังกรทุกตัวมันมี skill ชาร์จชาร์จตูดตัวเองอยู่แล้วก็ด้วยการถ้าโดนถ้า ได้เจอ trigger อ่ามันก็
อืม
พูดง่ายคือมัน มันมี gauge อยู่แล้วแหละยังไงก็ใช้ได้อะไรอย่างนี้ แถมเอาไปปนกับตัวอื่นก็น่าจะเก่งด้วย
ทำได้หมดเลย
อืม
skill เก่ง
แล้วถ้าอยากให้ skill หลายเรื่องก็ Ancient Dragon ก็เล่น
ใช่ครับมังกรบรรพกาลล้วน
ก็เล่นไอ้ที่ติดชื่อมันก็ได้ก็ง่ายดิ
เพราะถ้าตัวนี้ไปอยู่
อืม
rear ก็เปล่าประโยชน์
ไม่เปล่านะมันมี skill rear ด้วยนี่
skill rear
เรียโดนเช็คเฉย
เอ่อ skill rear มันก็เหมือนทุกตัวที่เอาไปติดเกรด
ใช่ อืมติดตูดติดตูดโอเคอ่ะแล้วคุณคิวล่ะครับ
อ่า
ๆของผมผมมองว่านูบาว่ะ อืม
อืมอ่ะด้วยความที่ว่ามันมันอะไรนะ
สายใหม่อ่ะ เรียกว่าสายใหม่ได้ไหมก็
อืม
มันก็เป็นสายเก่าแล้วแหละแบบเอาขึ้นมือเนี่ยแต่แต่ไม่บังแต่สายเก่ามันจะบังคับทิ้งมือไงแต่เนี่ยไม่ไม่ทิ้ง
แถม
คู่แข่งไม่ต้องทิ้ง
รู้สึกว่าแวนจะตีแรงมากเลยนะกับพี่โฮซันพี่อาจารย์แดงของเรา
อืม
คือไอสายนุบะนี่ในความคิดโดมนะถ้าเกิดเขาเล่นอ่ะ คือเขามีมือสี่ใช่ไหมจนแบบว่าทิ้งจนแบบลงมอนแล้วก็ทิ้งมือ
อืม
จนแบบมือมีแค่สี่ใบเงี้ยแล้วมีสามารถต่ำสุดคือสาม
ใช่
อืม
และเสร็จนี้พอเขาได้เช็คเพิ่มก็คงแบบอาจจะได้เช็คเพิ่มสองไม่ก็สามใบเนาะก็มีหกใบถาเจอคองโกอีกก็มือหายอีก
อืม้
ใช่สุดท้ายก็เลยแค่สี่
เหงาอีก อ่า
คือมันเป็นการการกดดันอีกฝั่งด้วยการ จำกัดมือ
ความที่การตัดมือเขาไง
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
ตัดมือเขาแลกกับการตัดมือเขา
ใช่ยิ่งถ้าถ้าถ้าคุณมาเวฟเยอะอีกนี่ก็หนักหนาอยู่มันน่าอาจจะโกงไป
แต่แต่ถ้าไปเล่นสายตัดมือก็จะไม่ค่อยกดดันคู่แข่งเท่า
ตีไม่ค่อยแรงเนาะ
ถ้าผมเป็นคนเล่นนุบานะผมเพิ่มความเร็วในการตี
ไหร่อืม
rear อย่างเดียว
อืม
ไม่ให้ค่าคอร์สด้วย
เชี่ยน่าเกลียดจัด
ตี rear
อาโอมสำหรับคิดว่าแค่ไหนสองแค่นี้
นุบาแหละแต่
อืม
อืม
ว่าไอ้มังกรพการจะให้ rate กลางๆหน่อยเพราะว่ามันจะมีตัวที่เก่งกว่าแต่ตัวนี้เอาไปซับตัวนั้นได้
ผมผมมองว่าสปิโนไดเวอร์เนี่ย ไอ้ skill แรกเนาะมองว่ามันอลังการมากเลยนะแบบเพิ่มบวกนู่นบวกนี่ให้นู่นให้นี่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ตัวนี้ ride แรกก็ไม่น่าเกลียดเอาตัวใหญ่มาปิดท่า
เออ
ride ทับตัวนี้ก็มี
แค่แค่ ride แรกก็ได้
skill
Excel เพิ่มมานะแล้วถ้าเป็น
จริง
ใช่
ride สองปุ๊บโดน ride ทับ
เออ
มันจะถือว่าเป็นคนละตัวละ
อืม
มันจะมีตัวของสลันที่มัน
อ่า
แบบว่าอะไรนะแบบว่ายิง
ตัวไหนตัวไหน
dam ได้อะ
อืม
ตัวที่ติดเกณฑ์อ่ะ
อ๋อ ไอตัว
เออ
ไอตัวยิงไอตัวปลดห้าเกตยิงหนึ่งแดม
อืม
ใช่อันนั้นแหละกดดันได้ดีเลยแบบว่า
อื ม
เราใช้เป็นแบบว่าเรามี
อืม อ่าใช่ใช่
damage เยอะมีค่าคอร์สเยอะ
แต่อ่าด้วยการที่ว่าตัวนี้อ่าสายมังกรเป็นประการมันติดเกรดตัวเองง่ายเกรดเกรดในสนามมันเยอะการที่เอาตัวนั้นลงมาแล้วแล้วปลดห้ายิงเลยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายโอเค
อืม ไม่แน่ไม่แน่ว่าสายนี้มาอาจจะติด
การ
meta ใหม่ก็ได้นะ
เพราะเราเราก็แบบ
อืม
การการวิเคราะห์คะแนนว่าตัวไหนดีมันก็มาจากแค่ในชุดเนาะไม่ได้เอาไปรวมของอันเก่าด้วย
สังเกตว่าไอตัวไหนที่ติด meta เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวพวกปั๊มปั๊ม force ปั๊ม
อืม
Accel อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเนี่ยอันนี้ก็ปั๊มเยอะอยู่นะเนี่ย
จากแต่ ใช่
เพราะว่าสายไดโนเสาร์มันตีแรงอยู่แล้วพวก
เออ
ใช่ใช่ตีแรงอยู่แล้ว
เรียมันอะ ยิ่งมีช่องเยอะก็ยิ่งลำบาก
ถึงแลกกับการที่กินพวกพ้องเนี่ยแต่เป็นการแลกที่คุ้มค่าไง
คุ้มมากคุ้มมาก
เออ แต่เสี่ยงแค่ตรง deck out นี่แหละสายนี้
อืม
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันยิ่งมันชาร์จตูดง่ายมันมันยิ่งเด็กเล็กหมดไว
ต้องคิดดีๆอ่ะแบบ control ดี
จริงครับจริง
อ่ะก็หมดแล้ว
ๆหมดไปแล้วแคนแดง
หมดแล้วครับสำหรับสอง clan
ครับผม
เราก็เตรียมไปดูกับ clan ต่อไปในคลิปหน้าเลย นะครับผมสำหรับ
ก็วันนี้
เราสามคนลากันไปก่อน ครับ
See you again yesterday
ส วัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี